โอเค เร็วๆทำได้ไหม
แม่
เร็วๆเข้า
เดี๋ยวอะไรมา
เดี๋ยวไปโรงเรียนอุ่นต้องทำอย่างนี้เองนะคะ ตั้งสติค่อยๆ อีกข้างหนึ่งเข้ายัง โอเค สวมหมวก ใส่รองเท้าด้วย ใส่รองเท้าด้วย หมวกสวมไม่ดี ใส่รองเท้าค่ะ
อาจารย์พูดนี้เนอะ
ใส่คู่ผ้าใบลูก สีชมพูเดี๋ยวมันหลุด
อย่านี้
เร็วๆเข้า แม่ลงไปก่อนนะ
แม่ไม่ลงกระโดด
เร็วๆสิ
นี่ one two
วันทูอยู่นั่น
one เย้
สวม สวมรองเท้าเอง
เอาวัด
ฮะ
จุดยิ้ม
เร็วๆแม่ไปก่อนนะ แกะก่อนสิคะ ไม่แกะมันจะใส่ยังไงอูน อูนลืมอะไรคะ
ดูนี่
แกะก่อน
โอนไม่แกะ
มันครับไหม มันเข้าไม่ได้ ถ้าไม่แกะ
มันครับผม
เร็วแม่นับ one two three นะ one two
ทำให้ลุง
three โอเค เสร็จยังคะ เสร็จยัง